หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
23 พฤษภาคม 2565 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้เซ็ตบวก 16.97 ครับเหมือนจะ rebound กลับนะเพราะว่าเบรกขึ้นไปตรงนี้แล้วเบรกจาก 1622 ขึ้นไปยืนที่ 1622.95 นะก็เหมือนดันขึ้นไปแล้วนะครับ แนวรับ
1611
1611.25 ครับขออภัยครับแนวต้าน 1631.75 ถ้าเบรกขึ้นไปได้ก็จะเป็น 1648.33 ครับไปดูเซ็ต50นิดนึงเซ็ต50บวก 10.52 ครับอยู่ที่ 977.36 แนวรับจะเป็น 968.43 ใช่ไหมแนวต้านจะเป็น
ค่ะ
982.36 ครับ กลับไป time frame 15 นาทีตัวที่ 1 สตาร์ค
สตาร์ค ราคา 4 บาท 70 สตางค์ บวก 38 สตางค์ค่ะ
จริงๆมันเปิดโดดนะตัวนี้นะ เปิดโดดตรงนี้ครับขึ้นไปยืนสูงสุดที่ 4.76 เนาะแล้วก็ยืนระยะได้ด้วยนะครับแล้วก็มีข่าว เกี่ยวกับสตาร์คด้วยนะข่าวเมื่อวานนี้นะครับฝากเพื่อนไปหาข้อมูลด้วยนะครับดูราย1 นาทีมีโดนเทท้ายตลาดก็อาจจะย่อลงมาก่อนนะครับย่อลงมาแล้วก็หาจังหวะเข้าได้เพราะว่าสตาร์กนี่ มานานแล้วด้วยนะแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นนะครับถ้าไปดู time frame day ของเขาก็คือเขากลับเรียบร้อยนะครับ เป็นแท่งกลับเนี่ย time frame day ก็คือย่อลงมา 4.04 แล้วก็ค่อยๆดันขึ้นไปนะครับอาจจะมีพักแล้วก็ไปต่อนะสำหรับสตาร์ครับ
สตาร์ค เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตสายไฟฟ้าและสายเคเบิล ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มีแวลูรายได้อยู่ที่ 577 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ 4.64 ครับแนวต้าน 4.76 ถ้าทะลุได้จะเป็น 4.83 ครับสำหรับสตาร์คตัวต่อไป S-Flex
เอสเฟล็กซ์ ราคา 4 บาท 4 สตางค์ บวก 18 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับเปิดโดดด้วยนะครับแล้วก็เบรกขึ้นไป3รอบขึ้นไปยืนที่ 4.12 แล้วก็เทลงมาต่ำสุดที่ 3.96 เนาะแล้วก็ตีกลับไปปิดที่
ค่ะ
4.04 ราย1 นาทีของ S-Flex มีแท่งทยอยเข้าเก็บทำให้เขาปิดเขียวนิดนึงนะครับสำหรับ S-Flex ครับ
เอสเฟล็กซ์ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มีแวลูรายได้อยู่ที่ 352 ล้านบาทค่ะ
ถ้าดู Time Frame Day ตรงนี้ก็คือล่างสุดก็คือ 3.70 นะครับแล้วก็ ดันเขียวเปิดเขียวขึ้นมา 3 วันแล้วนะ ก็เหมือนจะตีกลับนะครับ
ค่ะ
รอจอเบรกตรงนี้ที่ 4.16 นะครับ ถ้าเบรกได้ก็ไปต่อครับสำหรับ S-Flex เหมือนจะมีข่าวด้วยนะพออ่านมันผ่านนะ
ค่ะ
ตัวต่อไปเอาแนว
แนวรับ
รับ 3.92 ครับ แนวต้าน 4.12 ถ้าทะลุได้จะเป็น 4.18 ครับสำหรับ S-Flex ตัวต่อไป Biotech
ไบโอเทค ราคา 1 บาท 57 สตางค์ บวก 6 สตางค์ค่ะ
อ้าว เปิดตลาด เปิดโดดนะ เปิดโดดแล้วก็เทนะครับอย่างนี้น่ากลัวนะ แล้วก็ sideway กลับขึ้นไป sideway สะสม ถ้าเพื่อนเก็บได้ล่างๆตรงนี้ที่ 148 นะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมาดีดท้ายตลาดนะครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ 1.57 นะครับ ไม่หลุดด้วยนะ
ค่ะ ปิดโดด
ปิดโดดราย1นาทีครับ เนี่ยครับ เข้าเก็บตรงนี้ทำให้เขา ปิดโดดด้วยนะครับสำหรับ Biotech
ไบโอเทค เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์และพลังงานทดแทน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มีแวลูรายเดย์อยู่ที่ 234 ล้านบาทค่ะ
แต่ว่าภาพรวมราย day เขาอยู่ในโซนบนแล้วนะครับ อยู่ในโซนบนแล้วนะครับ ก็คือ อยู่ในโซน overbought
โอเวอร์บอทแล้ว
ครับสำหรับ Biotech ครับ แนวรับ 1.50 แนวต้านเป็น all time high ก็คือจุดสูงสุดของเขาอยู่ที่ 1.57 นี่แหละ
ค่ะ
สำหรับ Biotech ครับ
หนูฝากไปดูไบโอเทค Warrant 1ด้วย
ก็คือเขามี warrant ใช่ไหม
มีค่ะ
ชื่อเดิมของเขาคืออะไร
จุฑา
โอเค ตัวต่อไป ETC
ETC ราคา 4 บาท 6 สตางค์ บวก 36 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดก็เดินทางเลยนะครับ มี volume เข้าเก็บถือว่าค่อนข้างเยอะนะ สูงสุดที่ 4.06 นะครับ แล้วก็ไม่หลุดด้วยนะครับ
ปิดโดด
ปิดโดดด้วยนะครับ ราย 1 นาทีตรงนี้ครับ ปิดโดด แต่ว่า Time Frame Day ก็ ขึ้นไปโซนบนแล้วก็ทิ้งลงมานะครับ ตรงนี้ก็เหมือนจะกลับตัวนะครับสำหรับ ETC ถือว่าค่อนข้างสวยครับสำหรับ ETC สายเทคนิคจะดูว่าค่อนข้างสวย
ค่ะ ETC เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับ ผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มีแวลูรายเดย์อยู่ที่ 210 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ 3.91 ครับ อาจจะย่อลงมาก่อนนะ เพราะว่าบวกเยอะท้ายตลาดนะ อาจจะพักลงมาก่อน
ค่ะ
แนวต้าน 4.11 ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4.18 ก็คือถ้าไม่เปิดโดดก็คือย่อก่อนนะครับ มันก็มี 2 ทางนี่แหละ ตัวต่อไป Plan B
แพลนบี ราคา 7.75 บาท บวก 10 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดขึ้นไปสูงสุดที่ 7.95 นะตรงนี้นะแล้วก็หล่นลงมาครับกรอบล่างจะเป็น 7.70 ครับตรงนี้ไม่น่าจะหลุดนะ ราย1นาทีของ Plan B ครับเห็นว่านี่ปิดเขียวมีแท่งเข้าเก็บท้ายตลาดครับ พูดเลยลูก
แพลนบี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตโฆษณาและขนส่งมวลชน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มีแวลูรายเดย์อยู่ที่ 172 ล้านบาทค่ะ
ตรงนี้จะเป็นจุด ที่เขาจะเบรกก็คือ 7.95 นะครับถ้าเบรกตรงนี้ได้ก็จะเป็นกลับตัวชัดเจนนะครับ Time Frame Day นะครับสำหรับ Plan B ครับ แนวรับ 7.65 แนวต้าน 7.79 ครับถ้าทะลุได้จะเป็น 7.85 ครับสำหรับ Plan B ตัวต่อไป ECL
ECL ราคา 2.58 บาท บวก 10 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดโดดขึ้นไปที่ 2.66 นะครับจากนั้นกรอบล่างจะเป็น 2.52 นะครับในกรอบจะเป็นแบบนี้แล้วก็ค่อยๆทยอยเขียวขึ้นไปนะครับ sideway up ขึ้นไปนะครับ ราย1นาทีของ ECL ก็จะมีแท่งเขียวเล็กๆทยอยเข้าเก็บนะครับแต่ว่าไม่ถือว่าเป็นเจ้าใหญ่นะครับไม่ถือว่ามีวอลลุ่มใหญ่เข้ามา
ค่ะ ECL เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มีแวลูรายเดย์อยู่ที่ 127 ล้านบาท
แต่ว่าภาพรวม Time Frame Day เขาสวยนะ ก็คือลงมาต่ำสุดที่
ค่ะ
2.18 แล้วก็3แท่ง 4 แท่งนะครับ ขึ้นไปค่อยๆเหมือนจะตีกลับ ถ้าเบรกตรงเส้นแดงได้นะครับ เส้นแดงตรงนี้
88
2.88 ประมาณนี้ ถ้าเบรกได้ก็คือกลับตัวชัดเจนแล้วก็น่าลุ้นนะครับสำหรับ ECL เหมือนจะออกข่าวขึ้นมาล่อด้วยนะ
ค่ะ
ครับ แนวรับ2.51 ครับ แนวรับ 2.51 แนวต้าน 2.66 ถ้าทะลุได้จะเป็น 2.76 ครับสำหรับ ECL
แต่ว่า ECL ติดเครื่องหมาย CAXM วันที่ 27 ค่ะ
ก็คือประชุมผู้ถือหุ้นเนาะ
ค่ะ
ตัวต่อไป เอรินหรือว่าอาริน
เอริน ราคา 3.86 บาท บวก 24 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดเบรกรอบแรก 3.92 ไปอีกรอบหนึ่ง96 แล้วก็ไป
998
ตรงนี้ก่อนไง
อ๋อ
96 แล้วก็ขึ้นไปที่ 98 แล้วก็ค่อยเทลงมาที่ 3.78 ไปปิดที่ 3.86 ครับ สำหรับอารินครับค่อนข้างซิ่งนะแล้วก็มี volume เข้าเก็บท้ายตลาดแต่ว่าถือว่าไม่เยอะนะ ตรงนี้นะ ก็อาจจะขึ้นเหมือนแท่งนี้ก็ได้นะ ขึ้นแล้วก็ค่อยเทต่อนะครับ
โอเค เอรินเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่110 ล้านบาทค่ะ
อันนี้ time frame day ของเขาครับก็คือย่อลงมาเพราะว่าติด cat balance ตรงนี้นะ
ค่ะ
ตัวนี้กรอบจะเป็น 3.37 แล้วก็ตรงนี้ดันขึ้นไปถ้าไปเบรกตรงนี้ได้นะ 436 ได้ก็ น่าจะเดินทางต่อนะครับสำหรับแต่ว่ารอตรงนี้รอแท่งเขียวตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้ลงมาโซนล่างแล้วโซนแดงโซนแดงนะครับ แนวรับ 3.75 ครับแนวต้าน 3.98 ถ้าทะลุได้จะเป็น 4.16 ครับสำหรับอาริน ตัวต่อไป คามาด
คามาร์ท ราคา 4 บาท 94 สตางค์ บวก 38 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ค่อนข้างซิ่งนะ แล้วก็ค่อนข้างซิ่งแล้วก็ค่อนข้างน่ากลัวด้วย
ใช่
ก็แต่ว่าเดินทางดีมากนะครับ สำหรับสายซิ่งโดยเฉพาะนะครับขึ้นไปสูงสุดที่ 4.96 นะครับแล้วก็ลงมาปิดที่
94
4.94 นะครับก็มีวอลลุ่มเข้าถือว่าค่อนข้างเยอะสำหรับคามาดครับดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่าแท่งเขียวทยอยเข้าเก็บมากกว่าแท่งแดงนะครับ
คามาร์ทเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับนำเข้าและจำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่107 ล้านบาทค่ะ
อันนี้เป็น time frame day ของเขานะก็คือลงมาต่ำสุดที่ 4.12 นะครับตรงนี้แล้วก็กลับขึ้นไปตีกลับขึ้นไปนะครับถ้าเบรกเส้นนี้ได้นะ 5.33 นะถ้าเบรกได้ก็ยาวเลยครับ สำหรับขามาดครับ แนวรับ 4.76 ครับแนวต้าน 4.96 ถ้าทะลุได้จะเป็น 5.18 ครับสำหรับ คามาดก็คือตรงนี้เป็นแนวต้านอยู่ 4.96 ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ตัวต่อไป อันนี้อ่านว่าอะไร ASAP อ่ะ
เอแซป ราคา 3 บาท 36 สตางค์ บวก 42 สตางค์
ASAP ก็แล้วกัน ASAP จุดสูงสุดอยู่ที่ 3.36 ไม่หลุดด้วยนะ
ค่ะ
ราย1นาที มีแท่งเขียวเม่าๆทยอยเข้าเก็บตรงนี้ตั้งแต่จุดนี้ 16.03 นะเป็นต้นไปนะตรงนี้แล้วก็มาเทขายออกแล้วก็ดีกลับไปดู time frame day ของ ASAP จะเห็นว่าตรงนี้ นี่ก็คือตีกลับพักแล้วก็เบรก 3.28 ขึ้นไปยืนที่ 3.36 แล้วนะครับอาจจะพักแต่ว่าก็น่าจะไปต่อนะครับเพราะว่าเขามีข่าวด้วยใช่ไหม
ค่ะ มีค่ะ ASAP เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่57 ล้านบาทค่ะ
ข่าวว่าไง
มีข่าวว่าชูเหรียญ โทเค็นเสริมแกร่งธุรกิจ
ชัดเจนชัดเจน
เช่ารถยนต์ครบวงจร ธุรกิจรถเช่าครบวงจร แล้วก็ปักธงรายได้ 4,000 ล้านบาทค่ะ
ก็คืออ้างผลประกอบการเนาะ
ค่ะ ข่าวจากข่าวทันหุ้นค่ะ
ก็ โอเค
อยู่ในโซน overbought ด้วย
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แนวรับ 3.24 ครับแนวต้าน 3.48 ถ้าทะลุได้จะเป็น 3.56 ครับสำหรับ ASAP หรือว่าเราเรียกว่า ASAP นะ
ค่ะ
ตัวต่อไป TMI
TMI ราคา 1 บาท 22 สตางค์บวก 2 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดขึ้นไปที่ 1.23 ครับจากนั้นก็หล่นลงมาล่างสุดที่ 1.18 นะแล้วก็มาปิดโดดช่วงท้ายตลาดนะครับสำหรับ TMI นะครับนี่มีวอลลุ่มเข้าเก็บนะครับแต่ว่ามองอย่างนี้ก็ถือว่ายังไม่เยอะนะ
ค่ะ
พูดเลยลูก
TMI เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้า ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มีแวลูรายเดย์อยู่ที่ 29 ล้านบาทค่ะ
ถ้าพ่อมองอย่างนี้ก็คือเขา สูงสุดที่ 1.26 นะใช่ไหมเขาพยายาม2แท่งแต่ว่าขึ้นไปไม่ได้น่า จะย่อก่อนนะครับน่าจะย่อลงมาเวฟ 2ก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันนะครับแต่ว่าก็มีเป็นหุ้นมีข่าวแล้วก็อยู่ในเทรนด์ด้วยนะครับ
ค่ะ
แนวรับ 1.18 นะครับถ้าหลุดก็ควรจะออกนะเพราะว่าเขาย่อลงมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันมีแท่งแดงกับแท่งเขียวสลับกันตรงนี้มันก็เลยน่าลุ้นไงใช่ไหม
ค่ะ
แนวต้าน 1.26 ครับ ตรงนี้แหละถ้าทะลุได้จะเป็น 1.30 ครับสำหรับ TMI
แต่ว่า TMI อยู่ในโซน overbought ค่ะ
overbought แล้วเหรอ
ค่ะ
อ๋อเพราะว่าเขาค่อนข้างซิ่งอยู่นะ
จริงค่ะ
ตัวต่อไป NBC
NBC ราคา 2 บาท 28 สตางค์บวก 10 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้วก็ขึ้นไปยืนที่ 2.26 แล้วก็เบรกขึ้นไปสูงสุดที่ 2.28 แล้วก็ไม่หลุดด้วยนะครับมีวอลลุ่มเข้าท้ายตลาดด้วย แนวไม่ใช่แนวรับ
รายหนึ่งนาที
ราย1 นาที มีเข้าเก็บนิดหน่อยนะครับถือว่าไม่เยอะนะครับ พูดเลยลูก
NBC เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตรายการทีวีดิจิตอล ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มีแวลูรายเดย์อยู่ที่ 22 ล้านบาทค่ะ
ตรงนี้ถ้าดู time frame week นะแบบนี้นะ ก็คือขึ้นไปสูงสุดที่ 2.42 แล้วก็ลงมาพัก แล้วก็เป็นแท่งเขียวกลับก็คือเขาจะมีติด cash balance อยู่ใช่ไหมช่วงนี้ช่วงแท่งแดงตรงนี้นะครับ
มี
แล้วก็พักแล้วก็น่าจะลุ้นไปต่อนะครับสำหรับ NBC แนวรับ 2.23 ครับแนวต้าน 2.30 ถ้าทะลุได้จะเป็น 2.42 ครับสำหรับ NBC
ก่อนจะผ่าน42ต้องผ่าน36ให้ได้หรือเปล่า
ใช่ครับลงผ่าน 36 ให้ได้ก็คือเขาอยู่ที่ 36 28 ใช่ไหมตอนนี้
ค่ะ
ต้องเบรก36 ให้ได้ก่อนนะครับ ตัวต่อไป ERW
ERW ราคา 3.76 บาท บวก12 สตางค์ค่ะ
หุ้นเทรนเปิดเมืองก็จะมาเหมือนกันเพราะว่า มีรัฐ เปิดผับเปิดบาร์ใช่ไหม
ค่ะ
เปิดผับเปิดบาร์เปิดการท่องเที่ยวว่างั้นเถอะนะครับก็หุ้นเกี่ยวกับโรงแรมก็น่าจะสนใจเหมือนกันเปิดตลาดก็เตรียมตัวแต่ว่าท้ายตลาดตรงนี้ก็ปิดโดดด้วยนะครับสำหรับ ERW มันจะมี Warrant ด้วยใช่ไหมตัวนี้
มี ERW Warrant 3ค่ะ
ครับมีแท่งเขียวทยอยเข้าเก็บเล็กๆนี่ตรงนี้นะครับแถบนี้นะครับ ก็เนี่ยตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นแดงจุดสีแดงทยอยเข้าเก็บนะครับ
ค่ะ ERW เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการลงทุนและธุรกิจการลงทุนและธุรกิจการโรงแรม ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล
เอราวัณ
มี Value ราย Day อยู่ที่ 21 ล้านบาทค่ะ
ถ้าภาพราย day ของเขานี่ ถ้าเขาเบรก 3.86 ได้เขาก็ไปต่อนะถ้าราย
ค่ะ
day นะเพราะว่าเขายังอยู่ในโซนเส้นแดงอยู่ตรงนี้ก็น่าลุ้นเหมือนกันก็คือ sideway อยู่เส้นแดงตรงนี้นะครับ ก็ยังเป็นโซนที่แบบว่ายัง sideway ถ้าเบรกได้ก็ ลุ้นไปต่อนะครับแล้วก็มีข่าวเขาดีๆด้วยนะ
ค่ะ
สำหรับ ERW ครับแนวรับ 3.70 แนวต้าน 3.80 ครับถ้าทะลุได้จะเป็น 3.86 นะครับเราเล่นสั้นๆในกรอบตามสไตล์เรานะถ้าเพื่อนสนใจจะถามว่าภาพราย
ค่ะ
day ของเขาอะไรยังไงก็ถามมาในห้อง YouTube เราด้วยได้นะครับหรือว่าจะเข้ากลุ่มไลน์เราก็ได้นะครับตัวสุดท้าย บ้านปูวอลเลน4
บ้านปู Warrant 4ราคา 6.05 บาท บวก25 สตางค์ค่ะ
ตรงนี้มันเป็นเทรนข่าวหุ้นถ่านหินโลกเข้ามานะทำให้บ้านปูตัวหุ้นสามัญเขาก็สวยนะเพราะว่าทรงก็สวยเพราะว่าแต่ว่าเขาบวก
ค่ะ
วันศุกร์เขาบวกเยอะเหมือนกันนะจาก 11 มาขึ้นมา 12 บาทประมาณนี้ นะครับราคา 6.05 เนาะ
ค่ะ
ขึ้นไปสูงสุดที่ 6.10 แล้วก็หล่นลงมาปิดที่ 6.05 ครับ ราย1นาทีมี ซื้อเข้าสลับขายออกแต่ว่า Time Frame Day เขาดูสวยเหมือนแม่เขานี่แหละ ก็คือ ลงมาข้างล่างสุดที่ 5.40 นะจากนั้นก็แท่งเขียว 2 แท่งขึ้นไปเตรียมตัวเตรียมจ่อเบรกที่ 6.50 ครับสำหรับบ้านปูวอลเลน4
บ้านปู Warrant 4มี Value ราย Day อยู่ที่ 103 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ 5.87 ครับแนวต้าน 6.26 ครับถ้าทะลุได้จะเป็น 6.50 ครับสำหรับ บ้านปูวอลเลน4มีข่าวอะไรไหมลูก
มีข่าวหุ้นบิ๊กล็อตเข้าก็คือ ก็คือเฮงจำนวน 165 ล้านบาท AKP 48 ล้านบาท แล้วก็ BTS 37 ล้านบาทค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีหาข่าวหุ้นติด Cash Balance 1 ตัวก็คือ
KCC
KCC ติด Cash Balance T1 จะหลุดวันที่ 10 มิถุนายนค่ะ
เอาแล้วพ่อเห็นมันเป็นในตารางมันดูเยอะๆคือมัน ที่ติด cash balance
มันเป็นหุ้น DW ค่ะ
มันทีมีตัวเดียว อ๋อ DW โอเค
ค่ะ มีหุ้นที่ติดสแกนเราแต่ไม่ได้เอาลงก็คือ
ครับ
OTO CK สองตัวนี้ที่ไม่ได้เอาลงเพราะว่ามันแพงค่ะ แล้วก็มี APCS เพราะว่า value ค่อนข้างเบาค่ะ
ก็คือเป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งฝากเพื่อนสายซิ่งที่อยู่ในกลุ่มไลน์จับตาดูนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าหุ้นที่พ่อสนใจคือหุ้นฟัน
หุ้นฝัน
ไม่ใช่ฟันหุ้นนะพ่อจะหุ้นฟันก็จะมี ที่มันค่อนข้างซิ่งมาสัปดาห์ที่แล้วนะก็จะมี D กับ
LDC
นั่นแหละหุ้นฟัน
หุ้นทันตกรรมใช่
ประมาณนั้น โอเคครับหุ้นซิ่งดีฤทัยครับโชคดีวันจันทร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ